ไงโต้ง อยากเล่นเหรอ อยากเองไม่มีปัญญาเล่นหรอก
นี่นายอย่าล้อเพื่อนสิ โต้งมาเล่นกับเราก็ได้
ไม่เป็นไรขอบคุณนะ
เฮ้ยเฮ้ยครูมา นักเรียนเคารพ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนักเรียน
นักเรียนเคารพ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับแม่ทำอะไรอยู่ครับ
ทำข้าวอยู่นะลูก กลับมาจากโรงเรียนเหนื่อยๆไปนั่งพักนะ เดี๋ยวแม่ทำข้าวเสร็จแม่จะเรียกกินข้าว
ครับแม่
กล้องสั่นไอ้แต่กล้องสั่น
โต้งมากินข้าวลูก ครับแม่ เดี๋ยวผมล้างเองครับแม่ ลอย
ว่าไงเหรอ
ไปซื้อส้มตำมาเท่าไหร่เนาะ
4,000
จะทำยังไงให้ได้เงิน4,000นะ
อยากเล่นกับโต้ง ทำให้ยืมเล่นก่อนเอาไหม
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรได้ไงอ่ะเล่นด้วยกันก็ได้ ออกแล้วรีบไปเถอะโต้ง ทอยยืมโทรศัพท์ใครไปสิ บนโต๊ะลองหาดู ไม่เห็น เราดูในกระเป๋าหรือยัง ไม่เจอ โอ้มันหายไปไหนได้อะ ไม่มีด้วยอะ โต้งเห็นโทรศัพท์เราไหม
ทำไมเหรอ
โทรศัพท์เรามันหายอ่ะ
ก่อนออกไปเราวางไว้บนโต๊ะนะ
โอ้มันหายไปไหนได้
เริ่มต้นไหน
ขโมยโทรศัพท์บอย ขี้ขโมย
นายมีหลักฐานหรือไงไปว่าเขาอย่างนั้นอ่ะ
ต้องดูสิ
ต้องเสียของเหรอ
เจอไหมล่ะ
เรือกระเป๋านักเรียน
ไม่ใช่ทำไมวะ เกม
เราขอโทษนะพลอยที่ทำโทรศัพท์พลอยหายอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกโต้งไม่ใช่ความผิดของโต้ง
กินข้าวก่อนเลยนะครับแม่
ไม่หิวหรอโต้ง
ไม่ครับ
นอนเหรอโต้ง
ยังครับแม่
ไปเอาของใครมา
เพื่อนให้ยืมมาครับ
ไม่จริง ใครเขาจะให้ยืมโทรศัพท์กลับมาเล่นที่บ้าน ไปเอาของใครมาโต้งแม่ไม่เคยสอนให้ขโมย
โต้งแค่อยากมีเหมือนเขาอะแม่
แต่เราไม่ควรไปขโมยของคนอื่นนะลูก แม่ขอโทษที่ไม่ซื้อให้โต้งเหมือนลูกคนอื่นเขาไม่ได้ เอาไปคืนให้เขาเถอะลูก
ร้อยเราขอโทษนะเราเป็นคนเอาโทรศัพท์พลอยไปเองอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกโต้งอยากเครื่องเนี้ยเราใช้นานแล้ว อยากซื้อเครื่องใหม่ด้วยงั้นเครื่องนี้เอาให้โต้งแล้วกัน
โอเคขอบคุณนะ
ส่วนพวกนายอ่ะเลิกแกล้งเพื่อนได้แล้ว